แล้แต่ละกันยิงขาครับองว่าความสนุกของคู่ตัวเองเลยความสนุกของคู่ตัวเองค่ะปเดี๋ยวว่าในเรื่องใช่ครับความสนุกผมคิดว่ามันคือแค่อีีแรกก,ก,ก็ก็มีหลายๆซีนมากจริงจากที่ผมได้อ่านกันมาแล้วเนี่ยประมาณสีซีนแรกที่สซีนแรกที่ได้อ่านแบบเรียงทำลายมาแล้วที่จะต้องถ่ายในเร็วๆนี้เนี่ยครับผมก็อ่านแล้วก็รู้สึกว่าสนุกมั่วสนุกมากฮะแล้วก็บางอันยังยังยังพูดไม่ได้เยอะฮะแล้วก็ สำหรับของคู่ตัวเองก็จะมีมีการเรียกว่ายังอบอุ่นอยู่ฮนะยังอบอุ่นยังอบอุ่นเตความพร้อมยังไงที่จะต้องแบบฟีดไปทีบ้างเตรียมความพร้อมอยังไงล่ะครับคอองรครบคต้องทําบทดีเยอะๆมากจริงเพราะว่าในในในบทปกติที่ถ่ายที่ไทยอ่ะก็ต้องก็ต้องมีหลายมูทหลายหลายแบบมากๆเพราะมันมีทั้งจินตนาการมีทั้งหลายแบบหลายภาพมากๆจริง แต่ว่ายังยังยังพูดให้แบบทุกคนเข้าใจไม่ได้เยอะเพราะว่าเดี๋ยวสปอยฮะก็ละเลยพูดพูดในแนวนี้ก่อน <laughs> ครับแล้วก็ในการเตรียมตัวก็คิดว่าน่าจะเตรียมตัวหนักพอสมควรเพราะว่าที่จีนเรามีเวลาจํากัดด้วยแล้วเราก็มีเป็นครั้งแรกที่เราต้องถ่ายเป็นฉากจีนต่างๆซึ่งมันกับพุ่มกับจีนด้วยซึ่งมันกับโปรดักชั่นจีนทั้งหมดมันก็คิดว่าต้องเตรียมตัวเยอะมากเหมือนกันครับจพิลเตอร์ะคะเไงบ้างครับผมก็จริงๆจากตัวชาญเองเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างจะผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่เลยแล้วก็ค่อนข้างจะแบบมีเหมือนมีความคิดทุกอย่างเป็นผู้ใหญ่เป็นนักธุรกิจเนี่ยครับเราก็ต้องแบบเหมือนเราต้องปรับทั้งแบบภายในแล้วก็แบบรูปร่างภายนอกด้วยเงี้ยหลังจากที่แบบเราได้รับบทนี้มาเราก็โดนแบบโดนเลยแบบคําสั่งคือต้องไปแบบเพิ่มขนาดตัวให้แบบดูใหญ่ขึ้นให้ดูแบบหน้าเกรงขามมากขึ้น่เงี้ยเขต้องแน่นอยู่แล้วตอนนี้เริ่มแน่นแล้วนะฮะคิดว่าประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์ทำแน่นเท่าไหร่เฮ้ยเท่าไหร่ตอนนี้ให้อ่ะ หกสิบแล้วกันเดี๋ยวจะร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนวันถ่ายเลยพรุ่งนี้ยิ้มการันตีให้หน่อยว่ามันหกสิบหรือเปล่ายิ้มถาการันตีหน่อย right อย่างว่าผมอยู่ตอนเขากินเยอะอยู lights, so okay. ่ม no mm ัน hmm. ต้องเคยรู้จักไหมเราเป็นอะไรก็อยังพูดเราละครับบก่อนพร้อมยังไงบ้างพร้อมก็ประมาณหนึ่งครับแต่บอกก่อนว่ามันเป็นครั้งแรกของผมและก็น้องด้วยที่แบบได้มาพูดกันจริงๆจังๆก็รอบนี้ครับตื่นเต้นครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นการมีคู่ครั้งแรกที่ดี สำหรับกแคนน้แล้วก็รวมถึงนักแสดงคนอื่นด้วยที่แบบว่าเป็นครูให้เราด้วยแล้วขอขอบอกกแนะนำจากคนน้องที่แบบขันกันตงนี้มาก่อนอันนี้ด้วยนะครับผมส่วนเรื่องการเตรียมตัวตื่นเต้นไหมตื่นเต้นครับตื่นเต้นแน่นอนครับเพราะเป็นซีรีส์นำ่างด้วยนะฮะและ้วก็อย่างที่บอกเราได้ร่วมงานกับทางคนจีนด้วยนะครับผมบริษัทต่างชาติจีนเราก็ต้องแบบนิดนึงเ่องสำเนียงอะไรที่มันอยู่ในในเรื่องนั้นอ่ะมันจะเป็นเทคนิคที่เราว่ามันจะไม่เคยทําที่ที่เราไม่เคยทําในไทย ะครับผมเป็นคะแนนนิขนมทำเนียมเรื่องภาษาเรื่องการใช้คำก็ต้องแบบทำกันบ้านอีกนึงแต่จะเป็นยังไงบ้างใช่ครับก็รู้สึกตื่นเต้มากกับกรเนซีรีส์รื่องแรกที่อาเราเป็นคู่แล้วก็เล่นเป็นตัวละครหลักใช่ใช่ครับแลว่าตัวเล่าเรื่องด้วยแลเราเป็นคู่อย่างนี้เราแบบประจุเปนยไงบ้างครับคู่จริงๆไม่ยากนะด้วยด้วยการที่เราอยู่บ้านรู้มัดีด้วยกันนะครับแล้วเราก็พูดคุยกันประมาณนึง นะฮะแล้วเรามาทำงานก็มีการละลายพื้นดินก่อนหน้านั้นแล้วอยู่แล้วนะครับก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้หนักใจอะไรมากกับน้องแล้วน้องก็คนว่าน้องสองนให้นะครับ<ต>รับฟ<ต>ังรับฟังอะไรนี้ฮะเราสอนอะไรก็อ๋อครับพี่ครับพี่เดชเชือ่อฟังอะไรแล้วก็โอเคไมครับไม่ดื้อไม่ดื้อหรือว่าเราดูแต่ก็หมายความว่าความพิเศษของผู้เราก็ไม่ได้ด้อยกว่าผู้หลักเขาต้องรอดูครับคนขลามใช่ไหมครับคนนี้คอลัมน์ใช่ไหมฮะค่ะ มีลำกว่าัมีลำกว่ามีมาลำกว่า <c oughs> โอเคครับพวกเรานะครับพวกเราข้าพ่ผมก็ทางของผมก็ผมเอาวิลลี่นะครับก็รับบทเป็นซินครับก็ซินก็จะเป็นจิ้งจอกขี้เสาก็จะเป็นหนึ่งในมหาเทพซึ่งจะเป็นแก๊งเพื่อนสนิทกับยิมน้องเจมแล้วก็จะมีคนจีนอีกคนหนึ่งครับที่รับบทเป็นเจ้าสมุทร ก็จะเป็นเหมือนมหาเทพ4คนแต่ว่าเดี๋ยวจะมีใครมาเพิ่มเนี่ยต้องรอติดตามที่จะเหมือนมาเหมือนมาเป็นประมุกเลยพวกเราเหมือนกลายเป็นเหมือนแบบลูกจอกเขาเลยเพราะว่าเขาเก่งมากดูต้องรอดูพี่พูดแค่นี้ก็รู้แล้วนะเพราะมหาเทพนี่ดูจากก้ามแต่ละคนนี่คือแบบแน่นทุกคนเลาว่าคาแรคเตอร์ในตัวนี้ต้องแน่นไว้ใช่ไหมอ๋ออยากให้รอติดตามมีมีสปายอะก็จะเป็นใช่ก็ในเรื่องเนี่ยแต่ว่าจะแตกต่างกับคนอื่นหน่อยว่าเขาจะอยู่ใกล้เคียงกับคนที่เขา มีความสัมพันธ์ด้วยผมจะอยู่ไกลกันหน่อยก็ต้องหาโอกาสไปเจอเขาซึ่งเขาจะอยู่อีกสถานที่หนึ่งโลเคชันหนึ่งแต่ว่าต้องบอกก่อนความพิเศษของเรื่องนี้ะจะไม่เรียกว่าสปอยดีกว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่ในอยู่ในนิยายที่เหมือนแฟนคลับแชร์กันแล้วครับก็คือต้องบอกก่อนว่ามันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับกทะลุมิติไประหว่างความเป็นจริงกับในนิยายโลกของความเป็นยูทูบ <laughs> แบบเทพเซียนอะไรประมาณนั้นอะไรยเงี้ยอยากให้ติดตามส่วนตัวจิ้งจอกเนี่ยก็จะมีความสามารถในการเขียนเกี่ยวกับเทพเซียนแต่ว่าแต่ละคนก็จะมีความสามารถแตกต่างกันซึ่งทุกคนเนี่ยมารวมตัวกันเขียนนิยายวายใช่ครับจริงหรอวะจริงครับเอาคุณคุณถนัดโรแมนติกนะนี่สปอยเลยเหรอมันมีนี่มีข้อมูลมีในข้อมูลมีข้อมูลรรสรพิเศษของผู้เรา ก็ห <rium> ัว <Dante> รับบทเป็น<ช> <H urt> จริงจังนะครับก็ที่บอกว่าความพิเศษของคู่เราเนี่ยจะเป็นที่เราจะไม่ได้แบบว่าอยู่ใกล้ขิดการจะมีการแบบว่าต้องเดินทางไปหาการมีการแบบว่าไปจ๋าเอ๋ออจ๋าเอ๋แบบพบโดยบังเอิญในที่ที่แบบพิเศษที่หนึ่งไงซึ่งตัวตัวแทนในเรื่องเนี่ยเขาจะเป็นแกะน้อยผมเป็นจิ้งจอกก็เลยเหมือนแบบจิ้งจอกกับแกะอะไรอย่างเงี้ยเรับความเข้มข้นี่ก็ต้องแบบว่าให้ตัวแนไปติดตาม ใช่ครับเ,เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เริ่มถ่ายแล้วครับพรุ่งนี้ครับ<ะ>เดี๋ยวก็ได้อยากให้ทุกคนรอติดตามเบื้องหลังต่างๆที่จะปล่อยในแฮชแท็กที่เราเล่นทุกๆคิวนะฮะอย่างไรก็ฝากติดตามด้วยครับอบนะ่อันไหนฝากติดตามล่าสุดท้ายฝากเป็นแฟนงๆนะคะี่กำลังทำคลิปเรื่องนี้ ฝากแฟนๆด้วยนะครับฝากซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งของพวกเราทั้งทั้ง6คนเลยนะครับว่าเรื่องนี้ก็ตั้งใจมากจริงๆครับแล้วก็เป็นคิดว่าจะได้ประสบการณ์เยอะมากกับจากเรื่องนี้แล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าเรื่องนี้มีถ่ายทําที่จีนด้วยมีถ่ายทําหลายแบบหลายซีนหลายภาพมากจริงๆก็ได้ประสบการณ์จากตรงนี้เยอะมากจริงๆแล้วก็เราก็ตั้งใจเวิร์กช็อปทำงันบ้านทุกอย่างเยอะมากจริงเหมือนกันนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามรอชมนะครับเพราะว่าไม่นานเกินเอื้อมครับผมว่าใช่ ขอบคุณคขอบคับครับพันธ์